สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้คุมไทบ้านทุกคนครับมื้อนี้มาพบกันคือเก่านะครับ ในช่องผู้คุมไทบ้านนะครับพ้อกันบรรยากาศวันหยุดครับมื้อนี้วันอาทิตย์สีแดงมาเลยครับพี่น้องวันอาทิตย์สีแดงมาเลยครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับซุปบักเขือครับมื้อนี้ นี่ครับผมซุปบักเขือเดี๋ยวผมก็สิมา ตำเฮ็ดซุปบักเขือให้พี่น้องเบิ่งครับแล้วก็สิกินแซ่บๆครับมื้อนี้วันหยุดครับผม เรียบร้อยแล้วซุปบักเขือเฮา โอ้ หอมสดจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับผมซุปบักเขือเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องไปมากินข้าวนำกันครับพี่น้องบัดนี้ อืม โอ้ครับมื้อนี้ก็มีผักหลายอย่างเลยครับพี่น้อง มีฮอด นี่ครับลวกดอกแค ลวกดอกแคก็มี ดอกสโหนก็มีครับนี่ลวกดอกสโหน อืมบักเขือ โอ้จะแนวแซ่บๆบักเขือเปราะบักเขือคืนเขามีเบิดครับนี่บักเขือพวงก็มีครับนี่ขมอำลำ อืม นัวปลาแดก อืมครับกับดอกสโหน สโหนก็แซ่บ อืมถั่ว บักเขืออย่างเดียวครับพี่น้องเนี่ยบักเขือละลานเนี่ยแซ่บแห้ง อืม อันนี้บักเขือพวงครับ ขมอำลำ อืม อืมบักแตงครับจะแซ่บ เมนู ลดความอ้วนครับมื้อนี้ บ่มี บ่มีเนื้อสัตว์จักอย่างครับพี่น้องมื้อนี้ ผักล้วนๆกินผักกินหญ้าล้วนๆครับมื้อนี้ โอ้ต้องใส่ซ้อนครับพี่น้องบักเขือมันเละ คุยบ่ได้นี่ครับพี่น้อง พาดตัวตาสะอ่อน อืม ผมก็ดอกสโหน่แซ่บดีครับ ดอกสโหน่กับดอกแคลวก อืมให้บักถั่วพูนำกันเนาะ อืม ถั่วพูกับเข้ากันดีครับ มาเลยครับเด้อมากินข้าว ข้าวงายครับ ข้าวงายก็คือข้าวเช้าแล้วครับพี่น้อง ข้าวงายควบสวย กินเที่ยเดียวแล้วเลยครับ เช้าควบเที่ยงไปเลยครับพี่น้อง ข้าวงายควบข้าวสวยข้าวเช้าควบข้าวเที่ยงพูดแล้วครับพี่น้องซุปมะเขือ อืม โอ้ผมมัก ลวกดอกสโหน่นี่แซ่บ อืม ลวกดอกสโหน่ลวกดอกแคเนี่ยเข้ากันดีครับกับ ดอกแคกับบ่ขมครับนี่แนวขม บักแข้ง อืม โอ้ ขมอำลำ โอ้ รสชาติสะใจเลยเอ้ยสะใจเลยครับ จี้บักพริกแล้วบ่พอครับผมก็มาใส่บักพริกป่นอีกครับใส่บักพริกผงอีก ย่านสีสันมันบ่งาม บัดสีสันงามบัดเผ็ดครับบัดนี้ อืม มื้อนี้แดดแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ แดดแห้งครับร้อนอบอ้าวคักอีหลีครับมื้อนี้ บักผักซุมนี้เก็บข้างรั้วหมดเลยครับพี่น้องบ่ได้ซื้อ ต้นดอกแคต้นสโหน่ บักเขือ บักถั่วพู อยู่นี่หมดครับนี่บักเขือยาวมันทันได้ออก ออกหน่วยเดียว เขือเปราะเราก็ อืมครับ ขาวกรอบดีดี ซุปมะเขือผักแก้มกับมะเขือ แซ่บคักแซ่บเนี่ย กินกับอยู่หม่องเก่านี่แหละครับพี่น้องเถียงนาน้อยควายนางคือเก่าครับ อืม โอ้แซ่บครับ แซ่บบ่มีหม่องติ เพราะว่าเฮ็ดเองกินเองครับ <laughs> อืม เฮ็ดเองกินเองครับเออ แซ่บแฮง เออครับสดคำใหญ่ๆมันจั่งแซ่บ อืม ครับลวกดอกแคนี่เข้ากันดีครับ ลวกดอกแคลวกดอกสโหน่ครับ อืมมันมีก็หลาย ครับ ครับถั่วพูก็แซ่บ อืม อืมเข้ากันดี มาครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ มากินนำกัน เริ่มไห้แล้วเด้อครับพี่น้องบัดนี้ น้ำตาเริ่มออกแล้ว เผ็ดคักโพด อ้าวหอมหัวนี่ก็บ่แหลก จั่งซี้ล่ะครับเนี่ย อืม อ่ะ ครับครับอืม ดอกสโหน่ลวก เขือก็เป็นตาแซ่บ กรอบดีดีครับบักเขือบักเขืออ่อน เขืออ่อนเขือเปราะ มากินอยู่ในสวนนั่นนี่แหละครับอากาศดี ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บครับ ให้ไปน้ำเลยบัด ผักกะหลายครับแต่บ่จักสิกินจั่งใด แซ่บแฮง อืม ออกสโนลวกก็แซ่บครับ ออกสโนก็เก็บข้างทางครับพี่น้องเนี่ย สวนเจ้าของบ่มี เห็นอยู่ข้างทางมันขึ้นงามก็เลยเก็บมา อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ซุปมะเขือครับพี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็มานั่งกินเว้านัวหัวม่วนกัน ก็คันพี่น้องฮักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกดติดตามที่ช่องผู้คุมไทบ้านเด้อครับผม แล้วคลิปหน้าเฮาก็สิมาพ้อกันใหม่ นะครับ ว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ไปแล้วครับผมเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ